ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
สบายดีแม่เฒ่าแพทย์ สบายดี แม่เฒ่าสบายดี สบายดี เออสบายดี สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแห้ง
คอยบริการในคนเจ้า
ไม่ยังนี่ใส่ยังนี่ใส่ยังนี่ ใส่ยังนี่ ใส่ข้อบ่
คนเจ้า
ใส่ข้อบ่นี่นี่นี่
เขาเจ้าไป
นี่นี่นี่
ที่
เออ โอ้บ่สักจิกสื่อให้สมัยตะกี้เพิ่นพี่น้อง โอ้ เราก็ยังใส่อยู่เนาะ ใส่อันนี้แล้วก็สาธุ สาธุ เออ
เออให้ให้ได้
เออ ไม่ได้เอาไปให้เด้อ อ้าวขอบใจเด้ ขอบใจเด้ บอกเป็นบ่
บอกก็บ่ได้ทำใคร ที่เด้อก็บ่บอก
กาแฟ ตามห่อเนาะ หลายคนดี
เจ๊ก็บ่ได้ทำใคร อันยังก็บ่ได้ทำ ใคร อันยังก็บ่ได้ทำ บัดนี้ ยังก็บ่ได้ทำ ใครติด อู้
อีหยังนี่
คนเฮาเหอะ ทักทีก็บ่ได้ทำอันนั้น
<laughs>
อู้
เอาบ่
ที่ค่อยนี่ทำอู้เจ็บปากอันนี้
เอาบ่ เอา เอาเลย เอา โอ้ยคือสิอยากได้แห้งพี่น้อง
ยาทูบก็ได้ก็บ่ได้ปาก อืม
อ้าว
เอาพอสิเข้าไฟเด้ ไอ้
เออ
เจ้ามีกาไฟบ่
เอาหมดเลย
อืม น้องอยู่พุ่นบ่มีไฟ
บ่มีกาแฟน่ะมื้อหน้ากันเอามาให้ ดีใจเลยติ
ตอนนี้ อาสานะ
ว่าหยังเกาะ ไม่เท่าว่าหยังเกาะ
ก็บ่ได้ทำนำเขาหัน อืมมักเฮ็ดก็บ่ได้ทำโอ้อามามักเฮ็ดแก
มานี่มานี่
ผมมีเกี่ยวตำ
มาดึง มานี่มาดึง กินนม
บ่ให้บ่ให้บ่ให้
อ่า
บ่ให้นั่งอยู่หันนั่งซื่อเลย
ย่า
บ่มัน
ว้า ว้าโลแต่ว่า ว้า ว้า โอ้ ผิวขาวขนาดพี่น้อง ผิวขาวขนาดนี้แก้มโตๆนี่นะใส่ขนมดิใส่ขนมดิขนมไอ้ดิ
บายสบายสบายได้จ้ะ
อ่าขนมไอ้บุญหลอดดิอ่าบ่เห็นเนาะ
ได้นี่
นี่ใช่ขนมไอ้บุญหลอดนี่นี่สร้างหน่อยนี่นะนี่โอ้พิจารณามาดูเออขนมไปใช้ไปใช้คอยไปคอยไปอย่าตกเพื่อนคอยเด้อเดี๋ยวคนลงเพื่อนพี่น้องคอยเด้อคอยเด้อคอยคอยกินข้าวกับยังเมื่อกี้นี่กินกับยังกินข้าวกับยังฮะกินข้าวกับยังเมื่อกี้นี่โอ้โหดีใจแห้งพี่น้องได้กับไฟมันอยากได้กับไฟพี่น้อง
ความ
โอ้โหความ
แวะขอกาแฟได้ทุกทุกอย่าง
ไม่ถามว่ายังก่อน
เขาก็บ่ได้ต้มบ่ได้ต้มน้ำช่วยมัน
ดีใจเด้อ ดีใจบ่
ขี้ข้าน
โอ้เราดีใจ แม่เฒ่าแพทย์ขี้ข้าน บ่ แม่บ่ได้ขี้ข้านติ
คนคนหนึ่งเนื้ออะไรคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งคนหนึ่ง
โอ้เรายิ้มพี่น้องเรามีความสุขเด้
ต้มน้ำกันโอ้
นี่ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่มีความสุขเลยพี่น้อง ดีใจเหรอ คือมา มายามใดเราก็ถามพี่น้อง
อันนั้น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 
เนาะ มายามใดเราก็ถามได้เรื่อง
คนเหงา
พอบ่าวsakjeukมา
เป็นคนเหงา คนเหงาดูบ่ปากบ่เป็น
อืม
มันนี่ชงหัน ไป ไปไปไปอู้ไปหา เขาอยากไปหันเขาเบิ่ง เขาเก็บเอา เป็นน้องตึ๊บตึ๊บหันตึ๊บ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 ไปนั่นตึ๊บตึ๊บตึ๊บมา นั่นไปโลดตึ๊บไป เป็นคนเหงา ไม่ได้คนเหงาโอ้อยู่สบาย ตอนที่เขากับปืนมาดัง อันนั้น ไปอันนี้ไปอันนั้น ไปอันนี้ไปอันนั้นไปอันนี้ไปเทนหันเอออันนี้ไปอันนั้นอู้ บ่มัก บ่มักเอ้ย
แม่เฒ่าบ่ปากติ
ผู้บ้า เป็นขี้บ้า ขี้บ้าเดี๋ยวเอา
แม่เฒ่าต้องบ่มักปากแม่นบ่ แม่เฒ่าแพทย์บ่มักปากแม่นบ่ หือ แม่เฒ่าบ่มักปากติ บ่ปาก เป็นหยังบ่ปาก บ่มักปาก ฮะ
เป็นคนขี้บ้า
แม่นหยัง โอ้ นี่น่ะ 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 จังซี่น่ะ
ของเทศของเทศ
แทง
แทง
โอ้ แทงเลยแม่นบ่ โอ้แม่เฒ่านี้เลยแม่นบ่ โอ้เราย้านเด้นี่
ว่า
เราพยายามอธิบายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ให้บ่าวsakjeukฟังในนี่นะ แทงสิเลยบ่ แทงสิเลยบ่
โอ้ เอามีดแทงบอกแทงอันนี้เสียบอันนี้ มันตกมานี่ อันนี้
จังซี่เลย จังซี่ จังซี่ อ๋อ ตาย โอ้ หวังว่าท่านผู้ชมสิเข้าใจเนาะแม่เฒ่าแพทย์พยายามอธิบายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ จังซี่ จังซี่
ส่งมันเบิ่ง ส่งมันเบิ่ง
ส่งกระยาน
ไปอยู่เบิ่ง ไปเบิ่งเป็นเรื่อง ไปสิเบิ่งไป ไปนี่ไปนอน
ตะยานเนาะ แม่เฒ่าย่านบ่ ย่านบ่ แม่เฒ่าย่าน โอ้ นี่สินี่สิ นี่สิ หนีไปพุ่นเลย นี่ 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 โอ้ นี่
เฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นแม่เป็นแม่พ่อละลูกโอ้อาลูกเฮ็ดตายตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งสองโลเอานี่เขาเอาผ้าวัน
โอ้
เป็นแม่วันขอวันนี่เขาตายเขาจับเขาจับแขนเขาจับจับ
จับละเดี๋ยวนี้โอ้
เขาจับกันตามตามนี่ว่าเห็นเอ๊ะอ่ะ
โอ้
อันนี้เอาไปโอ้เขาลุกลุกไป
สิ
เขาเห็นเขาเห็นตาเห็น
เจ้าเห็นไม่เท่าก็เห็น เจ้าก็เห็น
เขาเห็นเขาเจ็บเขาเอาผ้าออกไปหอดเขาเอาออกขึ้นแบบนี้นี่ก็โอ้ย
โอ้
อันนี้
สี่
บ่แม่นตัดอันนี้
โอ้
เอาออกเอาตัดอันนี้
เจ้านอนนี่เจ้านอนอยู่นี่โอ้เราก็เห็นแท้เนาะเรื่องราวมันเกิดขึ้นอยู่นี่เนาะไม่เท่าเราก็นอนอยู่นี่เรื่องราวมันเกิดขึ้นอยู่หมองนี่เราก็เห็นเบิดแหละเนาะเราก็เล่าให้ฟังนั่นแหละเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนั่นแหละเราก็คือสิตกใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปหาปุ๊บหาโอ้โห
อืม
โอ้นี่โอ้โอ้ ก็มาเขาคืน
นี่แม่เฒ่าแม่เฒ่าปัดเฮือนหน่อยเด้อ มื้อหน้าลูกซื้อมีมาให้ตื้ม แม่เฒ่าบ่ปัดเฮือนแหละมื้อหน้านี่นี่เอานี่เอานี่ปัดนี่ แม่เฒ่าปัดเด้อ บอกแม่เฒ่า
ไปปัดไปปัดไป
อืม ปัดกวาดกวาดกวาด มื้อหน้าลูกมาหาใหม่ อืม โอเค อ่ะขอบใจหลายๆ อืมขอบใจเลยแม่เฒ่าปัดเด้อแม่เฒ่าปัดเอานี่ปัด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 เด้อ โอเคบ่ มื้อหนึ่งลงมาเบิ่งเด้อ อ้าวสำหรับคลิปนี้ บ่าว sakjeuk ก็พร้อมกับแม่เฒ่าแพท ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าว sakjeuk ขอกล่าวคำว่าสบายดีอ่ะสบายดีท่านผู้ชมเด้อสบายดีเด้อ สบายดีบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อ อ้าวหวังว่าพี่น้องสิเข้าใจแม่เฒ่าแพทอธิบายเนาะอ่ายิ้มงามๆให้ไปท่านผู้ชมเบิ่งเด้อยิ้มงามๆยิ้มงามๆยิ้ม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  ยิ้ม <laughs> ยิ้มอืมจังซี่ จังซี่เห็นแขวหน่อยนึง <laughs> โอเค อ้าว
คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปเดินทางบ่ฮ้อมเห็นโลกกว้าง เปิดประสบการณ์ใหม่ ผจญภัยในดินแดนล้านช้าง สัมผัส วิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงาม ทั่วทุกภาคของประเทศลาว และพบปะผู้คน ที่มีหลากหลายอารยธรรม และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของชนชาติลาว
ลมหายใจในยามเช้าสูดกลิ่นหอมงามเดินข้างไอสบายใจใจเธอสงบ แสงแดดเย็นๆให้เรา
ท่องเที่ยวเมืองลาวแบบสบายใจ ไป กับไกด์ทักษิณ
น้ำตกไหลเบาๆลง
สนใจติดต่อ ได้ตาม คิว อาร์ Code ทั้ง WhatsApp ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ไกด์คุณภาพและผู้มีประสบการณ์หลายกว่า สิบ ปี
ไปหลวงพระบางกัน ไปหลวงพระบางไป เก็บภาพความทรงจำกับเวลาที่มี